สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ช่องสาระพันไม้จะพาเพื่อนมาพบกับ ต้น ตะแบกนานะครับเพื่อน อันนี้คือต้นตะแบกนานะครับ นี่ลักษณะใบเป็นแบบนี้ครับเพื่อน นะครับนี่ต้นตะแบกนานะครับ ลักษณะต้นก็เป็นแบบนี้ครับดูต้นกันครับ นี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะเพื่อน นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกเป็นไม้ประดับนะครับต้นนี้นะครับ เรียกว่าต้นตะแบกนานะครับ ดอกเขาจะออกเป็นสีม่วงเป็นช่อนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ดอกเขามันร่วงแล้วนะครับ เลยไม่ได้เห็นดอกเขาสวยๆนะครับ อันนี้คือต้นตะแบกนา ดูใบเขาครับเพื่อนๆดูใบเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับใบ นี่ครับ ดอกเขาออกสีม่วงๆนะครับ เป็นช่อคล้ายๆ ดอกอินทนิลนะครับ แต่ดอกจะเล็กกว่านั่นเองนะครับเพื่อน เนี่ยลักษณะใบเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือต้นตะแบกนานะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่นะเป็นไม้ใหญ่นะครับ เพื่อนเดี๋ยวดูความสูงครับ นู่นเลยครับเป็นไม้ใหญ่เป็นไม้พุ่มนะครับเป็นไม้ประดับปลูกให้ร่มเงาในบ้านในสวนนะครับ แล้วเขาออกดอกจะเป็นดอกสีม่วงเป็นพวงเป็นพวงนะครับ ดอกสวยงามครับนี่ครับเพื่อน เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่ครับดูใบครับ แบบนี้นะครับ ใบลักษณะใบ กิ่งก้านแบบนี้นะครับ นี่คือต้นตะแบกนานะครับ นี่ครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะเพื่อน ไม้เขาสามารถมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วนิยมไปปลูกเป็นไม้ประดับนะครับเนี่ยลำต้นเขาใหญ่ครับ ปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นประดับบ้านประดับสวนนะครับ เพราะว่าไม้เป็นไม้ดอกที่สวยครับ ดอกก็เป็นสีม่วงเป็นช่อเลยนะครับ นี่ครับโดนต้นตะแบกนานะครับ เดี๋ยว นะครับ ต้นตะแบกนาตามรูปที่ผมให้ดูเลยนะครับ มีรูปดอกจะเป็นสีม่วงๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามครับ พุ่มใหญ่นะครับ สูงสูงครับเพื่อนนี่ครับดูความสูงครับ เป็นพุ่มปลูกให้ร่มเงานะครับ นี่ครับ ต้นตะแบกนาครับเพื่อน